ปัญหาใหญ่ที่สุดนะที่ทำให้ม็อบนี้เสื่อมการโกหก
อืมอืม
ตอแหล Fake news เลย แล้วก็บอกข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงซะเยอะ พอมันไม่เป็นความจริงซะเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าอะไรนิทานอีสปที่ใช้คำว่าเด็กเลี้ยงแกะ จะไม่มีคนเชื่ออีกต่อไป ยกเว้นจะเป็นคนตอแหลประเภทเดียวกัน ไม่รู้ว่าตกลงระบอบการปกครองไหนที่คุณต้องการกันแน่
อืม
แล้วคนก็สับสนว่าตกลงคุณต้องการอะไร อะไรคือจุดยืนหรือข้อเรียกร้อง จุดยืนพวกนี้ขัดแย้งกันเองอย่างสิ้นเชิง
อืม
เช่นจะเป็นประชาธิปไตยกับเป็นคอมมิวนิสต์ เสร็จแล้วจะไปเป็นสาธารณรัฐ โอ้ยงง ม็อบเนี่ยนะฮะ บางวันก็บอกว่าจะเป็นสาธารณรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสาธารณรัฐก็คือการล้มสถาบัน
อืม
บางวันก็บอกว่าจะเป็นประชาธิปไตย พอเสร็จอีกวันหนึ่งบอกว่าจะเป็นค้อนเคียว
อืม
ธงแดงขึ้นมาจะเป็นคอมมิวนิสต์ อีกวันหนึ่งไปชูธงเรียกร้องฟรีทิเบต ฟรีฮ่องกง ถือธงอุยกูร์ซินเจียง ไต้หวันเป็นประเทศเอกราช คนก็งงว่าตกลงคุณจะมีจุดยืนอะไร วันนี้มาเป็นรีเดมด้วยธงแดงเหมือนกัน ทุกวันนี้คนที่อยู่ก็รู้แหละว่ามันตอแหล แต่มัน
อืม
enjoy กับการตอแหลด้วยกันไปนะ แต่คนที่มีคุณธรรมระดับหนึ่งเนี่ย มันจะไม่เชื่อคนโกหกตอแหลนะ มันจะถอยออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ทุกวันนี้คือรู้แหละว่าโกหก แต่ก็อยากจะร่วมโกหกต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะสนุกกับการเป็นคนโกหกตอแหลไปเรื่อยๆ